หันทะมยังปฏิจจสมุปปาทธัมเมสุอิทัปปัจจยตาทิธัมมปาทังพนามะเส
กาตโมจะภิกขเวปฏิจจสมุปปาโท ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้อปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างไรเล่า นามรูปปัจจยาภิกขเวสลายตนังดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะย่อมมี ปัสสทาติจาหะ นามรูปปัจจยาภิกขเวสลายตนัง และได้กล่าวแล้วในบัดนี้ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงมาดู เพราะนามรูปเป็นปัจจัย